พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราชีววิทยาหมู่1ปี2ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะบอกความรู้สึกของพวกเรากับทุกคนว่า ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่มีมอบให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้ากัน ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆ ความช่วยเหลือความอบอุ่น พวกเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะคะ นอกจากบทเพลงนี้ ขอบคุณกันและกันค่ะ
ยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความรัก ฟังซะก่อนจะรู้ว่าเราไม่เดินอยู่เดียวดายยังมีผู้คนร่วมทางอีกหลากหลาย อีกมากมายที่เราก็ต่างมองหาความรักมาเติมให้เต็มหัวใจ มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับความรัก ต่างสุขสมหวังต่างจะร้องไห้เมื่อนั้นกลับทำให้ใจเรามีพลังจนนานๆไปมันก็กลายเป็นความหลัง ในทุกครั้งจะนึกถึงเมื่อไรก็ไม่รู้จะขอบคุณมันยังไงถ้าหากว่าใจเราไม่เคยจะรักเลยสักทีจิตใจดวงนี้คงจะไม่แข็งแกร่ง ในวันที่ล้มเราคงไม่มีแรงถ้าเรามัวระแวงยื่นมือของกันและกันถ้ามันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงถึงจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน แต่ไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนและทั้งชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมาย ให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล จะมองทางไหนมีแค่สังคมที่เราจะเดินเข้ามา มันคือปัญหาที่รออีกนานที่ผ่านอะไรไปนานใจยิ่งหวั่นไหวและถ้าวันหนึ่งมีคนที่รอเข้ามาโอ้ฟ้าก็คงไม่ทำเธอเสียใจ แต่เขาไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ก็ได้แต่ถอนหายใจ อ้อนวอนให้ใครใครบางคนคนนั้นช่วยฉันทีอยากมีความรักกับเขาบ้าง มีแค่ใดและฉันยอมได้ทุกทางให้คำว่ากันและกันฉันขอคำอธิบายถ้ามันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงมันจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนและถ้าชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมาย ให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล ให้ไกล เหนื่อยจนท้อใจไม่รู้เมื่อไรว่าเราจะมีความหวัง
ไม่รู้เมื่อไร
สักครั้งได้เจอสักครั้ง
แม้มันต้องเจ็บต้องปวดอีกน้อยก็ยังไม่รู้ว่ารักเป็นไง
คนเราจะสอนจะหาทำไม
มันจะเป็นจะรักยังไง
แต่เก็บแต่การที่ได้มา
ต้องเสียทำไม
ทนไว้
อาจเจ็บใจ และรอวันหนึ่งที่เราเติบโตจะขอบคุณความใจที่ไม่เคยมีรักให้ใครแต่นานต่อไปจะเป็นใจที่ไร้ค่า
มีอะไรของเรามีอะไรก็ได้มา
ฉันว่ากันและกันมีค่าที่จะแลกไปมากมายถ้ามันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงมันจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนและถ้าชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมาย ให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล ให้ไกล มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉันแสนนานเท่านาน แสนนานเท่านาน แสนนานเท่านาน